แซ่บๆ นี่ล่ะ เอา มื้อนี้เข้าเรื่องเฮาเนาะ ชบาก็เตรียมเคียงไว้ถ้าผัด นึ่งข้าวหัวตะสุกพร้อมนะคะ มื้อนี้แนวทางที่ชบาสิมาฝากนี่เป็นแนวทางหวยซอง 50,000 ล่างนะคะ ผู้ใหญ่ใจดีนะคะ เพิ่นให้มาแล้วเด้นะคะ รอบที่แล้ว เข้าไปที่ 6 เนาะ เพิ่นให้วิ่งมา 5 กับ 6 นะคะ ของซอง 50,000 ล่างนะคะ มาแล้วเด้อทุกคนค่ะ ผู้ใดรอกะมาเบิ่งนำกันนะคะ บ่มีผิดหวังดอก ผู้ใดติดตามก็ได้นะคะ สำหรับผู้โชคผู้หมาน สำหรับใครที่ว่าอยากช่วยค่าสมุดปากกา บ่ว่าจะเป็นของซอง 50,000 ของซองมหาชัยนะคะ ของซองจากบางบอนนะคะ ผู้ใดอยากซอยค่าสมุดปากกาเพิ่นเด้อค่ะเด้อนะคะ ผู้ใดมีโชคมีหมานเพิ่นนำเพิ่นนั่นล่ะ อยากให้ค่าสมุดปากกา อยากให้ค่า บอกง่าย อยากให้ค่าซอง ค่ากาแฟเพิ่นเนาะ คุณพ่อคุณแม่ ชบาขึ้นหมายเลขพร้อมเพย์ให้นะคะ แล้วก็ถ้าใครโอนพร้อมเพย์ไม่เป็น ชบาสิปักหมุดไว้ให้ใต้คอมเมนต์เนาะ แล้วแต่น้ำใจเฮาสิให้เพิ่นเด้อทุกคนค่ะ เพราะว่าเพิ่นเอามานะคะ ผู้ใหญ่ใจดีให้มา หรือว่าเพิ่นเอามานี่ เพิ่นกะมีค่าซองค่าหยัง เฮาโชคเฮาหมานนำเพิ่น เฮากะสมทบซอยเหลือกันไปเนาะ คุณพ่อคุณแม่ อ่ะ มาเบิ่งนำกัน เดี๋ยวชบาเตรียมตัวก่อน ขากล้องก็เอามานำอยู่ค่ะ แต่ว่าแฮ่งบ่ได้เอามาตั้งดอก มันมืด เอาจั่งซี้ล่ะ แบบสดๆ เรียวๆ ไปเลยนะ เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อ ชบาหาก่อน เอ๊ะ ชบาเอาไว้ไสละบัด ซอง 50,000 เนาะ เดี๋ยวผู้ใดรอซองจากมหาชัยกะ ชบาอ่านคอมเมนต์เนาะว่าอยากได้ซองจากมหาชัย อันนี้ซองบางบอนกับเขา เพิ่นการันตีเลขวิ่งนะคะ ว่าอยากได้ไวๆ แน่นะคะ ก็คือจั่งชบาแจ้งหั่นล่ะทุกคนค่ะ เว้าพื้นชบานี่ก็แฮ่งอยากได้มาไว ผู้ที่เพิ่นเอามาเพิ่นก็อยากได้ไวคือกันนั่นล่ะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้นะคะ เพิ่นให้มาก่อนหวยสิออกนะคะ ก่อนหวยจะออกนะคะ คือรอบนี้ได้มาก่อนหวยออกอยู่เด้ ได้มาก่อนหวยออกอยู่ 3 มื้ออยู่เด้ค่ะ ก็คือว่าเนาะ คุณพ่อคุณแม่ มันได้ ถือว่ารอบที่ผ่านมานี่เพิ่นให้มาไวเด้ค่ะ เพิ่นให้มาก่อนหวยออกอยู่ 3 มื้ออยู่เด้ เพิ่นให้มาตั้งแต่วันที่ 29 นะคะ เพิ่นให้มาตั้งแต่วันที่ 29 แต่ว่าชบาน่ะมาลงวันที่ 30 คุณพ่อวิไลน่ะได้มาก่อน เพราะว่าเพิ่นโทรไปหาคุณพ่อวิไลเนาะ คุณพ่อวิไลลงตั้งแต่วันที่ 29 ถ้าผู้ใดได้เบิ่งชบา หรือว่าได้เบิ่งคุณพ่อวิไลก็สิเห็นนะคะ ก็ถือว่ารอบนี้ได้มาไวนะคะ บางงวดนี่ได้มาเช้ามื้อเลขออก บางงวดได้มาคือ ก่อนหวยออก 1 วัน รอบที่ผ่านมานี่ถือว่าได้มาไวนะคะ ของซองมหาชัยนะนะคะ คือได้มาวันที่ 29 ก่อนหวยออกอยู่ค่ะนะคะ หลายคนก็คอมเมนต์ว่าชบา ถ้าได้มาไวกว่านี้สิดีอยู่นะคะ ชบาก็อยากได้คือกันนะคะ แต่ว่าเฮ็ดจั่งใดนะคะ มันบ่ได้เนาะ ทุกคนคะ ต้องเข้าใจนำเนาะ ให้ทุกคนเข้าใจด้วยเด้อ เดี๋ยวชบาสิ นี่หัวไฟชบาเห็นบ่ เดี๋ยวชบาเขียนแล้วชบาสิเปิดแฟลชให้จั่งซี้นะ มันสิได้แจ้ง เดี๋ยวรอก่อนชบาเขียน แล้วก็ของซอง 50,000 เนาะ นี่ เห็นบ่ทุกคน เห็นอยู่ดอกเนาะ นี่ นั่น นะคะ เอา นี่ค่ะ คุณพ่อคุณแม่ ซอง 50,000 ล่าง โอ้ย ชัดแจ๋วปานหยังเลยบัดนี้ วิ่งเนาะ วิ่งล่างนี่เพิ่นให้ 5 กับ 6 นะคะ มันเข้าที่ 5 แล้วมันออก 51 นะคะ ทุกคนก็ได้มาได้เฮกันไปเนาะ แล้วรอบนี้นะคะ ได้มาแล้วนะคะ สิถืกใจคุณพ่อคุณแม่บ่ล่ะ ก็มาเบิ่งนำกันนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวชบาขึ้นให้เด้อ ผู้ใดว่าโชคหมานนำเพิ่นนะคะ โชคหมานนำเลขวิ่งเลขหยังชบาก็อ่าน หลายคนก็ได้นำหลายอยู่นะคะ บางคนเพิ่นก็ไปจับคู่ แล้วก็เอาเลขดับที่ของเซียนดื้อด้านของปู่ซุ่มเงียบเนี่ยไปตัดออกนะคะ มันก็โชคกับหมาน เดี๋ยวรอบสิมาชบาปล่อยเลขดับของพ่อกล้วยให้ เพราะว่าของพ่อกล้วยมันกลับมาดับอยู่เหมือนเดิมแล้วนะคะ ดับอยู่ทั้งบนทั้งล่างค่ะ งวดที่ผ่านมานะคะ ประหยัดต้นทุน มาดูด้วยกัน มื้อนี้วันที่ 1 นะคะ นี่ 3 ทุ่มกว่า สิ 4 ทุ่มแล้วนะคะ คือชบาลงให้เลย นี่แหละ ถ้าเพิ่นได้มาไวแบบนี้ ชบาก็ลงเลยแหมค่ะ คุณพ่อคุณแม่ เนาะ บัดนี้สำนักใดเพิ่นให้มาช้า มันก็จำเป็นค่ะ ทุกคนค่ะ ชบาก็สิฟ้าวไปเขียบไปขอดเพิ่นนี่ก็บ่ได้เด้ค่ะ เฮาต้องเนาะ มันสิเหมือนเป็นการไปบังคับเพิ่นให้เพิ่นฟ้าวเพิ่นฟั่งนำเฮานะคะ ทางที่ดีเฮาก็รอนะคะ รอได้คือเก่าหั้นล่ะ สิช้าสิเร็วมันก็ขึ้นอยู่กับผู้เพิ่นเอามาเนาะค่ะเนาะ ให้ทุกคนเข้าใจนำ ถ้าใครที่เข้าใจแล้วก็ขอบคุณขอบคุณหลายๆ เนาะ คุณพ่อคุณแม่ ถ้าติดตามชบาหรือคุณพ่อวิไลทีมงานเฮานะคะ ได้เห็นแน่นอนนะคะ เดี๋ยวหวย เดี๋ยวรอเบิ่งก็จะเป็นมื้ออื่นนะคะ เพิ่นว่าซองจาก ซอง 5,000 ล่างนะคะ จากบางบอน กะสิมาเบิ่งใส่กันว่ามันสิชนบ่กับของซองมหาชัยกับของซอง 50,000 ล่างเนาะ งวดที่แล้วของซองจากบางบอนมาชนกับซองมหาชัยคือ 1 แล้วไม่ชนกับซอง 50,000 เนาะ 50,000 มา 5 กับ 6 มันออกเลยค่ะ ทุกคนค่ะ ทุกคนอย่าเผลอนะคะ ทุกคน อ่ะ รอบนี้ได้นะคะ รอบนี้ได้ 4 อ่ะ ตัวใหญ่อยู่เด้อ ผู้ใดว่าบ่เห็น เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวชบาเขียนอันนั้นให้นะคะ มื้อนี้ลงวันที่ มื้อนี้วันที่ 1 ค่ะ ลงต่อเลย แต่ว่าคลิปนี้อาจสิได้เห็นมื้ออื่นเช้าวันที่ 2 พู้นล่ะ เพราะว่ามันดึกแล้วนะคะ ชบาว่างตอนนี้ชบาถ่ายทำไปเลยนะคะ อ่ะ ทุกคนคะ แคปหน้าจอ เอา แคปหน้าจอไว้เลย เดี๋ยวชบาเอาเปรียบเทียบกันก่อนแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งค่ะ <laughs> เป็นไงค่ะ การเฮ็ดคลิปมื้อนี้ โอ้ย ก็สิแบบอุกอั่งทางเพแน่เนาะ คุณพ่อคุณแม่เนาะ เออ นะคะ นี่แหละมันจั่งได้อรรถรสแบบว่า แบบธรรมชาติ ธรรมชาติจักหน่อยเนาะ นะคะ นี่ล่ะ ชบามาทง มาอยู่พี้ก็มาหากินคือเก่าล่ะ คุณพ่อคุณแม่อยู่ไสก็หากินคือเก่าเนาะ เพราะว่าพ่อน้องภูผาเพิ่นมักหากิน แต่ขนาดแต่กี้ชบาพากันไปเฮ็ดงานอยู่ไต้หวันนี่ โอ้ย เพิ่นบ่อยู่ห้องเด้ค่ะ ไปหากินคือเก่าแต่กี้ก็ได้ อ่ะ แคปหน้าจอไว้ค่ะ นะ นี่ เอา ชัดเจนแล้วบัด อ่ะ แคปหน้าจอไว้ รอบที่แล้วนะคะ มา 5 กับ 6 รอบนี้ให้ 4 กับ 5 ซอง 50,000 ล่างนะคะ งวด 16 กุมภาพันธ์นะคะ 2568 ขอให้ทุกคนโชคดีเด้อค่ะเด้อ ติดตามของสำนักใดนะคะ ก็ให้มันหมานเฮงๆ ปังๆ นะคะ ผู้ใดซอยค่าสมุดปากกา ซอยค่ากาแฟเพิ่นมาแล้วนะคะ คุณพ่อคุณแม่ รอบสิมาให้มันหมาน ชบาอ่านคอมเมนต์ บางคนวิ่ง 5,000 ก็มี บางคนถืก 51 อู้ ถืกหลายหมื่นก็มีนะคะ ขอแสดงความยินดีนำ รอบสิมานี่ ให้ได้หลายกว่าเก่าเด้อ คุณพ่อคุณแม่เด้อ ให้ได้หลายกว่าเก่ารอบสิมานั่นเนาะ รอบสิมาให้ได้หลายกว่าเก่า แคปหน้าจอไว้เป็นแนวทางค่ะ มักชอบติดตาม บ่มักปล่อยผ่านเด้อ ทุกอย่างมีสิทธิ์เข้าสิทธิ์หลุดนะคะ ได้มาแบบไหนนำเสนอแบบนั้นนะคะ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีมากๆ นะคะ ที่เอามาให้เนาะ ให้ได้มีโชคมีลาภอยู่ตลอดนะคะ อ่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ขอกราบลาคุณพ่อคุณแม่ FC แฟนคลับทางช่องไปก่อนนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ เฮงๆ รวยๆ ด้วยค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ